วันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีก็มีหลายประเด็นที่นายกรัฐมนตรีก่อนการประชุมก็โฆษณาประชาสัมพันธ์และก็รับทราบความก้าวหน้าในโครงการโคล้านครอบครัว นะครับซึ่งท่านรัฐมนตรีอนุชานาคาศัยซึ่งรับผิดชอบโครงการนี้ผ่านกองทุนหมู่บ้านนะครับวันนี้นายกรัฐมนตรีก็รับทราบความคืบหน้าในโครงการนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จไปในระดับหนึ่งแล้วนะครับโครงการนี้แล้วก็มีกิจกรรมวันมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาตินะครับกระทรวงวัฒนธรรมนำเยาวชนนักร้องประสานเสียงที่ชนะจากอินโดนีเซียนะครับเข้ามาพบนะครับมีงานโอท็อปนะครับของมหาดไทย 12-20 สิงหาคมนี้ที่เมืองทองธานีนี้เชิญไปเที่ยวกันได้นะครับแล้วก็มีการรณรงค์ใช้ผ้าไทยและงานศิลปะหัตถกรรมในกลุ่มนักท่องเที่ยวต่างชาติครับคุณผู้ชมครับ และสุดท้ายที่อยากจะพาคุณผู้ชมไปดูนะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมท้ายๆของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในขณะที่เป็นนายกรัฐมนตรีก่อนจะมีรัฐบาลนะครับในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้